ขาประจำ
สวัสดีค่ะ
อาบน้ำก่อน
สวัสดีน้องบิ๊ก อันนี้อะไร ขนม
เอาจิ้มเลย
เขาเรียกขนมอะไรนะคะ
เดี๋ยวนี่นี่เอาถ้วยนี่อันนี้นี่
เอาเอาช้อน เอาช้อน
เอาช้อนอ่ะ
กิ้งกิ้งเลยกิ้ง
เออ
เดี๋ยวยาย่าเอาช้อนให้
ตาม
อ่ะกิ้งกิ้ง <laughs>
เราไม่ใส่กะทิพี่เอ๋มันถามว่าแล้วก็มะพร้าวโรยหน้าหรอ
น่ากินอ่ะงางาคั่ว
ไม่ได้ทำ
เรียกขนมอะไรนะ
ไม่ เปียกปูนกะทิสด
อ๋อ เปียกปูนกะทิสด อร่อยไหมครับน้องบิ๊กอ่ะ
ต้องลองสิบห้าอันถึงจะถึงจะรู้ว่ามันอร่อย
พูดพูด ลองกี่อัน
สิบห้าอัน
โอ้นี่ไง แพ็คกล่องแล้ว น่ากิน น่ากิน
ยังรอรอรอโม่
อันนี้ของใครของน้าตุ๋ย
นะตุ๋ยจานหนึ่งเหลือแค่เนี้ย
จานหนึ่ง
จานเต็มเต็มมากกว่านั้นอีก
นู่นนะจานเยอะกว่านั้นอีกเหรอ เหลือแค่เนี้ย
เออ เออ
ให้มากินเนาะ
กินแทนข้าวเลย
ไม่ใช่ให้มาดมก็ดมหน่อยก็ดมเนาะ
น้องบิ๊กอร่อยไหมครับผม สาคูสดอะไรนะเปียกปูนสด
ไอเปียกปูนกะทิสด
เปียกปูนกะทิสด เปียกปูนใบเตยใบเตยของเราเองเนาะ
ของเราเองเมื่อใบเตยน้อยไปนิดนึง
โอ้ถ้าสีนั่น แต่นี่หอมมากเลยนะ น้องบิ๊กชิมแล้วเนาะ
พี่บุ๋มว่าที่เขาสีเข้มๆอ่ะน้าน้องว่าน่าจะเป็นสี
สีเขาแต่งสี
อันนี้ใบเตยน้าน้อง
อันนี้ใบเตย
ข้นแค่ไหนมันก็ได้แค่เนี้ยพี่บุ๋มว่าสีอ่ะ
ใบ ใส่งาด้วย ใส่งา
ใส่งาคั่ว เราจะไม่ใส่กะเอ่อมะพร้าวทึนทึกไง
อ๋อ ไม่ใช้มะพร้าวทึนทึกโรย แต่ว่าเราใช้งาคั่วหอม งาขาว
คั่ว เอ่อกินกับกะทิสด
โอ้ ต้องเจอกันมัน
เหมือนละช่องไง มันจะเป็นลักษณะ
เหรอ
พี่บุ๋มลองชิมดู
หนูหนูต้องชิมก่อนนะ เดี๋ยวเราให้
กิ้ง
นักวิเคราะห์ชิมก่อน อืม อร่อย เหมือน เหมือนรสช่องรสช่องตอนใหญ่บอกว่าเจ็ดอายเลย แค่นี้นะคะ นี่มาเอาขนมอย่างเดียวเลยนะเราแล้วเราก็จะกลับบ้าน นี่น้ำกะทิ
ไม่มีใครได้ปลาบ้างไหม
ไม่มีค่ะปลายังไม่โดด เมื่อวานห่อข้าวต้มกันห่อไข่ห่อมันไส้เผือกอร่อยมากเลย ไส้เผือกอร่อย
ก็บอกแล้วว่าอร่อย
อืม